ในช่วงแรกนี้กันก่อนค่ะ กับเรื่องของทิศทางราคาทองคำไปก็ไม่ไกล ย่อตัวก็ย่อไม่ลึกใครที่จะรอรับก็รับไม่ได้ของขึ้นไปก็ยังไม่ได้ขายนะคะ ติดตามกันสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบ่ายนี้ในช่วงของ Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า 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 เก้า
พูดคุยกันนะคะกับคุณวรุษรุ่งขามค่ะนักวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures ค่ะ คุณวรุษสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณโสภาครับ
เมื่อวานไต่ขึ้นไปได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะคะ แต่ก็ยังหลายคนบอกว่าอยากจะรอขายแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ก็ขึ้นไปไม่ถึงนะคะ ย่อตัวลงมาก็ย่อลงมาไม่ถึงแนวรับอีก วันนี้ทำยังไงต่อดีคะ
ครับตัวราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบค่อนข้างแคบนะครับเนื่องจากวันนี้ตลาดสหรัฐปิดทำการเนื่องในวันมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์นะครับแต่ว่าวันนี้ตลาดทางตลาดต่างประเทศจะกลับมาเปิดทำการปกตินะครับก็ในส่วนของแนวโน้มหรือทิศทางราคาเนี่ยยังมองว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยน่าจะเป็นในรูปแบบของ
ค่ะ
sideway up ก็คือมีการแกว่งตัวในลักษณะที่ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับในเบื้องต้นเนี่ยถ้าราคายังไม่สามารถทะลุในส่วนของระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับคาดว่าราคาเนี่ยอาจจะมีโอกาสย่อลงมาเพื่อสะสมกำลังแต่การย่อเนี่ยจะประเมินในส่วนของโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าราคายังไม่หลุดโซนระดับ หนึ่งสองสามเจ็ด ยังแนะนำว่ายังมีมุมมองเช่นเดิมครับก็คือเป็นลักษณะของ sideway up ถ้าราคามีการย่อลงมาเนี่ยอาจจะแนะนำนักลงทุนใช้ระดับโซน หนึ่งสองสี่ห้า ถึง หนึ่งสองสี่ศูนย์ เป็นจุดในส่วนของการ ทยอยซื้อเพื่อลงทุนระยะสั้นนะครับ
แปลว่ายังมีลุ้นกับช่วงเทศกาลตรุษจีนได้อยู่เหรอคะ
ครับในในระยะสั้นๆครับในส่วนของปัจจัยทางด้านเทคนิคเนี่ยยังมีมุมมองที่ที่เป็นบวกกับ ตัวราคาทองคำแต่ว่าระยะกลางและก็ระยะยาวเนี่ยยังยังมองเป็นลบเหมือนเดิมนะครับเอ่อนอกจากปัจจัยทางด้านเทคนิคแล้วเนี่ยยังมีการที่ธนาคารกลางจีนเนี่ยมีการอัดฉีดเม็ดเงินถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ สี่จุดสองหนึ่งสาม หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเข้ามาเสริมสภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจนะครับตรงนี้ก็ช่วยในส่วนของคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับสภาพคล่องในระบบการเงินการธนาคารของจีนเนี่ยในช่วงเทศกาลตรุษจีน ให้ผ่อนคลายลงนะครับตรงนี้ก็ยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่พยุงหรือหนุนราคาทองคำให้มีการขยับขึ้นในระยะสั้นได้ครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องของจีนอัดฉีดสภาพคล่องแล้วยังมีประเด็นอะไรอีกที่จะเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองขยับเพิ่มขึ้นไปไหมคะ กองทุนเขาเข้ามาเก็งกำไรทองคำเพิ่มขึ้นไหมคะ
ครับดูจากตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับก็ในส่วนของในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเข้ามาซื้อหลังจากที่ชะลอการซื้อ เอ่อเป็นเวลาหนึ่งเดือนติดต่อกันนะครับก็เห็นว่าในส่วนในระยะสั้นๆเนี่ยจะเห็นว่าเป็นปัจจัย สร้างสร้างที่สร้างมุมมองเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยยังไม่แนะนำให้นักลงทุนมีการซื้อในลักษณะของการสะสมแล้วก็ ถือเอาไว้นานๆนะครับ เพราะว่าในส่วนของเทรนด์ใหญ่ๆเนี่ยยังเป็นทิศทางขาลง แล้วก็ในส่วนของแนวโน้มเศรษฐกิจทางฝั่งสหรัฐเนี่ยที่มีการประกาศออกมาดีอย่างต่อเนื่องเนี่ยยังเป็นปัจจัยกดดันทำให้การขยับขึ้นของราคาขยับขึ้นได้ไปไม่ไกลมากนักครับ
ค่ะ เพราะว่ายังอาจจะมีเรื่องของ คิว อี ที่จะชะลอลงอีกกดดันอยู่นะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ มาดูกันที่ เซ็ต ห้าสิบ บ้างค่ะ
ครับ ตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ ก็วันนี้ดัชนีแกว่งตัวในแดนบวกทั้งช่วงเช้าเลยนะครับ แต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยตัวดัชนียังไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือโซนระดับ แปดร้อยเก้าสิบ จุดได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยยังอยากแนะนำให้นักลงทุนอย่าอย่าชะล่าใจหรืออย่านิ่งนอนใจนะครับ ถ้าตัวดัชนีดีดตัวขึ้นมาเนี่ย คนที่มี long position แนะนำให้ปิดสถานะทำกำไรออกไปก่อน แล้วก็นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้เนี่ยยังยังใช้โซนเดิมนะครับ ก็คือ แปดร้อยเก้าสิบ จุดในส่วนของการเปิด short position เพราะว่าในส่วนของสถานการณ์ทางด้านการเมืองเนี่ยมีความผันผวนแล้วก็มีความแน่นอนเอ่อมีความไม่แน่นอนสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าตัวดัชนีมีการย่อตัวหลุดระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบ จุดลงมา ก็อาจจะมีการย่อตัวลงของดัชนีต่อลงไปได้ครับ
ค่ะ การ follow long ตอนนี้ดูจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ เพราะ upside ด้านบนเหลือน้อยเต็มที
ครับใช่ครับ แนะนำว่าเอ่อไม่ไม่แนะนำให้เปิดสถานะ long นะครับ แนะนำว่าเปิดในส่วนของสถานะ short น่าจะปลอดภัยกว่า แต่ว่าถ้าตัวดัชนีขึ้นไปยืนเหนือระดับ แปดร้อยเก้าสิบ จุดได้ก็อาจจะมีการปรับสถานะการลงทุนอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ดูจุดวัดใจที่ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ
ครับ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ ภาพรวมนะคะ ในส่วนของทิศทางราคาทองคำทรงทรงตัวในระดับสูงก็จริง แต่ว่าแนวต้านสำคัญยังคงอยากจะให้มองที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง เหรียญอยู่นะคะ ว่ายังมีโอกาสที่จะผ่านไปได้ โดยปัจจัยหนึ่งนะคะ ก็มาจากเรื่องของการที่จีนมีการอัดฉีดสภาพคล่องเพิ่มเติมก็ช่วยเป็นปัจจัยหนุนในช่วงราคาทองคำนะคะสำหรับเทศกาลตรุษจีนนี้แต่ถ้าไปไม่ถึงระดับด้านบนจริงๆ ระดับแนวรับด้านล่างก็อยู่แถวๆ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด จุดที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด จะเป็นจุดตัดสินใจสำหรับการลงทุนในทองคำอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ ก็ดูที่สินค้าอ้างอิงตัว เซ็ต ห้าสิบ Index นะคะ ยังคงให้แนวต้านสำคัญที่ เก้าร้อยแปดสิบ จุด ถ้าขึ้นไปถึงแถวนั้นทยอยปิดสถานะ long position ค่ะ แล้วเปิด short สำหรับการลงทุนในช่วงสั้นๆ ทองคำนั้นก็เน้นลงทุนในช่วงสั้นๆ ตามคำแนะนำของ วาย แอล จี ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มาที่การลงทุนในหุ้นนะคะ หลายคนอาจจะมีคำถามว่าวันนี้การปรับฐานของตลาดหุ้นไทย รับกับข่าวร้ายๆจบไปแล้วจริงๆ หรือหลังจากที่ตลาดหุ้นไทยนั้น ลงก็ลงไม่แรง ขึ้นก็ขึ้นมายืนปริ่มๆอยู่แถวๆ หนึ่งพัน